ใครที่แบบชอบเข้ามาคุยแล้วก็มาถามว่าแบบอยากเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จะแนะนำว่าก็คงต้องเป็น Ulthera แหละเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง work มากที่สุดสำหรับโฟมนะ สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในchannel ของ FomefommeLog เองนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe กดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการ ยกกระชับหนังหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของการทำ Ulthera ครั้งที่ 2 ของโฟมแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราเนี่ยได้เคยทำ Ulthera มาแล้วครั้งหนึ่งในเมื่อ 2 ปีที่แล้วณตอนนั้นเนี่ยราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 75,000 บาท แล้วก็อยู่ได้ 1 ปี หลายๆคนก็ทักมาคุยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันราคาแรงขนาดนี้มันทำให้กรอบหน้าเราเล็กมากขนาดนั้นได้จริงๆหรอณตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยชีวิตกรอบหน้าหนังหน้าของเราเนี่ยให้แบบว่ายกกระชับได้มากขึ้นจริงๆในวันนี้โฟมก็เลยกลับไปเติมอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับราคาใหม่ที่ 39,000 บาทตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปทำ Ulthera อีกครั้งหนึ่งที่ Hertitude Clinic เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นสาขาเกสร Village เนาะเอาคร่าวๆก่อนเลยละกันนะว่าไอ้เจ้า Ulthera เนี่ยมันก็จะเป็นนวัตกรรมเครื่องยกกระชับหนังหน้านะครับผมยกกระชับผิวหน้าที่เขาเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่สามารถลงไปกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นผิวหนังชั้น SMAS SMAS เขาก็จะเป็นเหมือนการเหมือนแบบดีดเปี้ยลงไปอย่างเงี้ยซึ่งในการดีดเปี้ยลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การกระตุ้นของคอลลาเจนบริเวณผิวหนังชั้นลึกๆเนี่ยถูกกระตุ้นให้แบบว่าฉันต้องสร้างคอลลาเจนขึ้นมาสร้างคอลลาเจนขึ้นมาทำให้แบบผิวหนังที่มันเหี่ยวย่นอ่ะมันกลับมาฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ยกกระชับอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องผิวเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยอย่างพวกรูขุมขนเอยอะไรเอยมันก็จะฟูขึ้นแน่นขึ้นเขาก็จะทาเจลลงบนผิวหน้าของเราแล้วก็จะส่องลงไปดูว่าบริเวณตรงไหนเนี่ยที่มันมีความเหี่ยวย่นที่มีคอลลาเจนน้อยๆคล้ายๆเทคนิคของการอัลตราซาวด์นะครับเขาก็จะดีดเลเซอร์ลงไปเปี้ยลงไปทำให้คอลลาเจนบริเวณตรงที่มันมีคอลลาเจนน้อยๆเนี่ยเกิดการกระตุ้นแล้วก็เกิดการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บริเวณผิวหนังตรงไหนที่มีคอลลาเจนเยอะอยู่เนี่ยคุณหมอเขาก็จะไม่ยุ่งกับผิวหนังบริเวณตรงนั้นเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบการรบกวนคอลลาเจนที่ดีอยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเท่าที่โฟมได้ยินมาบ่อยๆนะครับผมเขาก็จะชอบพูดกันว่า Ulthera เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อายุ 30 40 แต่ว่าอย่างวัยเราๆอย่างเงี้ยอย่างโฟมเองโฟมก็เริ่มทำตั้งแต่อายุ 25 แล้วก็ตอนนี้อายุ 27 ก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าห่างหายไปปีหนึ่งแล้วแล้วแบบ2 ปีนั้นน่ะคือไม่น่าเว้นไปเลยปีหนึ่ง มันสามารถที่จะ maintain ความ young ความอ่อนเยาว์เอาไว้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ โดยการกระตุ้นตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆ20 ปลายๆก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ทำไปทุกปีทุกปีมันก็จะเป็นเหมือนแบบการเสริมสร้างคอลลาเจนในบริเวณบางจุดที่แบบคอลลาเจนเริ่มน้อยแล้วอะหลังจากที่โฟมทำมาแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยก็ยิงบริเวณกรอบหน้า แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะช่วยยิงบริเวณยกหางตาขึ้นด้วย 2 ปีที่แล้วเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องตาไงตาเราก็ยังแบบเป็นแบบปกติอยู่ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนหางตามันตกทำให้เราดูโทรมแล้วก็เขาก็เลยยิง Ulthera แบบเย็บขึ้นไปให้หนังตามันแบบชี้ขึ้นอย่างเงี้ยพอตามันชี้ขึ้นมันก็จะดูโตขึ้น มันก็จะดูแบบตาสดใสขึ้นไม่เหี่ยวย่น ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเค เราต้องทำทุกปีเห็นผลทันทีตั้งแต่หลังทำก็ประมาณ 20%ซึ่ง ส่วนตัวแล้วนะ ส่วนตัวแล้วหลังทำก็รู้สึกว่าแบบหน้ามันตึงขึ้นจริงๆ เพราะว่าวันที่ไปทำ Ulthera เสร็จผมก็มีงานต่อเลยนะครับผม <laughs> รับงานต่อเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นหน้า bright มากตาแบบตาใสมากอะ่ะ มันดูวาวขึ้นมันดูแบบสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่หลังจากที่ไปทำมารอบนี้เนี่ยประมาณ 1 เดือน ก็เริ่มมีคนทักว่าแบบไปทำอะไรมา เขาก็บอกว่าเห็นชัดมากเลยอันนี้นะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า ปีหน้าไม่พลาดละอันนี้ก็เป็นหน้าที่โฟมเนี่ยทำ Ulthera มาครบแล้วประมาณ 3 เดือน ซึ่งเขาบอกเลยว่าช่วง 1-3 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ Ulthera เนี่ยทำงานดีที่สุด แล้วหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆ หายไปตามการใช้ชีวิตของเรานะครับผมในวันที่โฟมไปทำรอบที่ 2 ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำUlthera อย่างเดียวเปล่าๆนะครับผมโฟมก็ได้มีการแบบว่ายิงโบท็อกซ์ด้วย <laughs> ตัวเซียวมินนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นโบท็อกซ์เยอรมันนะครับผมก็จะมีความไม่แข็งมาก เราก็แบบว่าไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องโบท็อกซ์เท่าไหร่นะ เพราะว่าก็แบบหน้าธรรมชาตินะครับผม <laughs> หน้าเนี้ยไม่ทำอะไรเลยนะ หมอทำก็เรื่องของโบท็อกซ์เนี่ยผมก็มีการฉีดบล็อกตรงบริเวณหัวตากับหน้าผากนะครับผมซึ่งโฟม request เขาว่าขอแบบ ขอบางๆเลยคือไม่ต้องเอาหายไปหมดคือขอให้ยังมีอยู่แต่ว่าแค่ไม่ลึกถ้าจะบอกว่าไม่ฉีดก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าคุณหมอก็บอกแนะนำว่าแบบอยากให้ลองเพราะว่ามันเบามันแบบธรรมชาติจริงๆก็หลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับผม หัวตาเนี่ยเป็นไง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แค่รู้สึกว่าหน้าเราก็ไม่ได้เหี่ยวขนาดนั้นหน้าเราก็แบบไม่ได้ย้อยขนาดนั้นจนกระทั่งได้มาทำก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะปีหน้าคือแบบห้ามพลาดเด็ดขาดเขาสามารถอยู่ได้ประมาณ6เดือนถึง1ปีขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเนี่ยผมว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง work มากที่สุดสำหรับโฟมนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบเข้ามาคุยแล้วก็ชอบเข้ามาถามว่าแบบอยากเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โฟมก็จะแนะนำว่า ก็คงต้องเป็น Ulthera แหละ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ลองติดต่อที่ Hertitude Clinic ได้เลยทุกสาขานะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีสาขาอะไรบ้าง แต่ว่าที่ผมไปทำมาเนี่ยก็เป็นสาขาเกสรวิลเลจกับคุณหมอเอิร์ธนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบแล้วก็อยากให้โฟมไปลองทำอะไรอีก <laughs> หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็มาพูดคุยกันสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย